ศรัทธาญาติโยมลูกหลานทั้งหลายอยู่ในความสงบ เมื่อกี้นี้หลวงพ่อให้ท่านปลัดนิคมปลัดจังหวัดอดีตปลัดจังหวัด อุดร ท่านรู้เรื่อง เกี่ยวกับ ระบบระเบียบ ของพระพุทธศาสนาระบบระเบียบของพระกรรมฐานและก็พร้อมกัน เมื่อท่านเกษียณแล้วท่านก็ไปเฝ้านั่งเฝ้าพระเจดีย์ของหลวงตา เว้นเสียแต่บางช่วงท่านก็ได้ไปรับภาระเกี่ยวกับปิดทองหลังพระ เป็นบางช่วงนะ ถ้าท่านไม่ได้ไปอะไรท่านก็ไปนั่ง ดูแลพระเจดีย์ของหลวงตาโดยตลอดเพราะนั้นวันนี้หลวงพ่อจึงให้ ท่านเป็นผู้กล่าวให้กับพี่น้องประชาชน ทุกหมู่ทุกเหล่าได้รับรู้รับทราบเป็นจริงอย่างที่ท่านพูดนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานเนอะ เรื่องพระเจดีย์ของหลวงตาเนี่ยที่ท่านพูดเอาความจริงมาพูดทุกอย่าง ที่หลวงพ่อได้ฟังฟังดูนะ แต่ถึงยังไงก็ตามหลวงพ่อย้ำสุดท้ายว่าทุกคนไม่ต้องหนักใจ แต่ก็ไม่ควรจะวางใจก็ไม่ควรจะปล่อยปละละเลยเฉยเมย ควรจะใส่ใจด้วยกันควรจะสร้างบุญสร้างกุศล ถึงเราจะทำอย่างอื่นเราก็ทำแต่ว่าการนี้การสร้างบุญเนี่ย เราก็ควรจะเสียสละในการทำบุญอย่าได้อย่าได้พลาดโอกาสนะ อย่างเมื่อไม่นานมานี้นะ มีโยมมาจากกรุงเทพ เป็นหมอท่านเป็นหมอท่านอายุมากแล้วท่านก็รักเคารพในองค์หลวงตา แต่ท่านก็เลยไม่โรงพยาบาลท่านไม่รอดอาคารนี้ ท่านคงจะตายพูดง่ายๆท่านก็ได้สั่งเสียไปเลยว่าเออเอา เงินก้อนนี้นะ ให้แบ่งให้คนนั้นแบ่งให้คนนี้แล้วก็น่า แต่ว่านี่อีกหนึ่งล้านนะ หนึ่งล้านเนี่ย ถ้าว่ามีการสร้างพระเจดีย์ขึ้นมาเมื่อไหร่ให้เอาเงินของ น้านี่นะเอาไปร่วมสร้างเจดีย์ขององค์หลวงตามหาบัวหนึ่งล้านบาทเนอะ จากนั้น หลานของท่านก็ได้รับไว้ เอารับไว้นานพอสมควร แต่เมื่อไม่นานมานี้ก็บอกเจดีย์ของหลวงตาขึ้นแล้ว พร้อมที่จะ เดินหน้าได้ท่านก็มาถวายหลวงพ่อนะเขียนเช็คมาถวายหนึ่งล้านบาท เป็นของคุณหมอนะ ที่เป็นน้าของท่านนะนี่แหละ อันนี้คล้ายๆกับว่า ผู้ที่ ริเริ่มที่ผู้ที่มีศรัทธาในองค์หลวงตา เขาก็วางแผนวางแผนว่าตัวเองจะไปไม่รอดคราวนี้ก็ได้ทำบุญนะ เนี่ยแหละหลวงพ่อก็เอาข้อบัญชีก็ออกมา เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลวงพ่อพูดทางนี้ทางนั้นผู้จัดการธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาท่าบ่อ รับรู้รับทราบที่หลวงพ่อพูดนี่นะ แล้วก็พร้อมกัน อย่างที่ท่านปลัดได้พูดนั่นแหละ บอกว่าพระพุทธรูป อยู่ในวิหาร ที่ทูลกระหม่อมฟ้าหญิงเป็นประธาน หน้าตักประมาณสองเมตรสี่สิบนะลูกหลานนะสูงห้าเมตร และกับรูปหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัว แล้วก็หินจุ้ยเจียอีกนะ ท่านปลัดท่านคงไม่ทราบหินจุ้ยเจียอีก หลวงพ่อชินไปแกะหินจุ้ยเจียหินขาวเนี่ยนะเป็นหลายล้านบาทนะหินขาวเจาะขาวจั่วเหมือนกับ กระจกเลยล่ะ เออเป็นเป็นหินเป็นหินธรรมชาติแล้วหินจุ้ยเจียเป็นหินหินสิริเป็นหินเป็นมงคล แต่นี่ท่านก็ไปได้ซื้อมามันก้อนใหญ่ทีนี้แต่ตามไม่จริงเขาต้องการก้อนหนึ่งเพียงสิบสองนิ้วไว้ข้างบนนะที่ท่านปลัดได้พูดนะ ที่อุโมงค์อยู่ข้างบนยอดพระเจดีย์นะเป็นอุโมงค์อยู่ข้างบน มีพระทองคำหลวงปู่อุ่นล่า แล้วก็พระเงิน แล้วก็พระพิงโก้พระ พระทองผสม แล้วก็พระหินจุ้ยเจีย แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุที่ตรงกลาง นะหินจุ้ยเจียเนี่ยเขาอยากจะได้เพียงสิบสองนิ้วเพราะว่าทองคำกับสิบสองเงินกับสิบสอง พิงโก้กับสิบสอง พระหินก็สิบสอง แต่นี้พอเราหลวงพ่อชินไปเอามาทีนี้มันเป็นสิบเก้านิ้วทีนี้ ใหญ่หินก้อนนี้ แปลว่าหินที่มีคุณค่าทีเดียว แล้วก็จะไปถากลงให้มันเป็นสิบสองโอ้ก็น่าเสียดายหินทีนี้ คณะกรรมการเอาเถอะ ให้ท่านเอาไว้ตรงหน้า พระพุทธรูปไว้ในพระวิหารก็แล้วการองค์นี้เป็นองค์ใหญ่เป็นหินจุ้ยเจียนหินพระหินขาวเนี่ย เอาไว้ตรงที่พระพุทธรูปหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงตาเนี่ยเอาไว้ในวิหารนี่แหละ องค์อื่น เดี๋ยวหาใหม่อีก แล้วก็ประกาศหาอีกเขาก็รับอีกนะลูกศิษย์ลูกหาท่านสุธรรมหลวงพ่อสุธรรมรับว่าจะหาให้ได้หินจุ้ยเจียสิบสองนิ้วเนี่ย ไปเอามาจากเมืองจีนเลยนะ นี่แหละศรัทธาญาติโยม และทีนี้มาพูดเกี่ยวกับพระพุทธรูปรูปรูปหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น หลวงพ่อก็ถามอย่างที่ท่านปลัดได้พูดว่าเขาวันหนึ่งเดียว เขาก่อเขาปั้นขึ้นมาเขาหล่อหุ่นขึ้นมาไม่ให้มี ไม่ให้มีซ้ำสองเขาว่าองค์นี้ไม่มีองค์ที่จะหล่อในเบ้าหลอมองค์อื่น องค์นี้คือทำขึ้นมาเสร็จแล้วก็ทำลายเบ้าเลย เป็นเท่าไหร่ สิบสามล้านสี่แสน ที่ท่านปลัดพูดเมื่อกี้นี่สิบสามล้านนะ หลวงพ่อไปย้ำสิบสาม สิบสามล้านสี่แสนหลวงพ่อก็ไปย้ำอีกทำไมมันแพงนักวาวะ ถามแล้วถามอีกว่างั้นเถอะถามคณะกรรมการถามผู้ออกแบบถาม คณะกรรมการ เขาก็ยืนยันอย่างเก่าเออเอาถ้ายืนยันอย่างเก่าเพราะมันมีที่ไปที่มา ไม่ใช่คิดได้คิดพูดคิดได้คิดทำแล้วก็เราไปจ่ายเงินไม่เอา เราต้องหาที่ไปที่มายืนยันเขาก็ยืนยันอย่างเก่าเออเอาสิบสามกับสิบสาม สิบสามล้านสี่แสน พอหลวงพ่อออกมาท่านนั้นก็มีศรัทธาญาติโยม คหบดีท่านหนึ่งท่านบอกเออถ้าหากว่า เงินจำนวนนี้ฉันขอครอบครัวของฉัน ขอเป็น เป็นแบ็คหลังให้เป็นผู้เป็นผู้ดำเนินให้ หลวงพ่อโอ้ยสาธุเบาเบาอกเบาใจไป สิบล้านสิบสามล้านสี่แสนนะ แต่นี่แหละ แต่ปัจจัยก็ยังไม่เข้าอยู่ในธนาคารนะหลวงพ่อก็ยังฟังฟังอยู่ ถ้าปัจจัยเข้าสู่ธนาคารเมื่อไหร่หลวงพ่อจะมั่นใจเป็นร้อยนะ แต่ที่ยังไงก็วันที่สิบแปดเขาว่านะเขาจะโอนเข้ามา สิบแปดสิบสามล้านสี่แสน แต่ที่ที่ท่านปลัดพูดอีกว่า พิพิธภัณฑ์หกสิบห้าล้านตัวนั้นนั่นแหละตัวนั้นละหนักนะทีนี้ศรัทธาญาติโยมลูกหลาน เพราะว่าทางปตท.เขาก็ถวาย มาสิบล้านสองแสนแล้วนะอยู่ในบัญชีเรียบร้อยแล้วแต่นี้เขาก็จะถวายอีก หลวงพ่อก็เออ พอต่อมาก็รู้สึกว่าเสียง นานาจิตตังนานาทัศนะ ของท่านก็รู้สึกว่า ก็ยังไม่เอกฉันท์ แล้วก็บอกจะมาทอดอยู่ แต่จะให้ได้ อย่างเป้าหมายหรือยังไง ไม่รับรองนะเพราะนั้นหลวงพ่อเองเออถ้าไม่รับรองก็เป็นหน้าที่ศิษยานุศิษย์อย่างพวกเราท่านทั้งหลายนะ เก็บเล็กผสมน้อย รวมรวมกัน เพื่อเอาเนื้อหาสาระ เข้าไว้ในพิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตา ประวัติของหลวงตาบางธรรมเทศนาของหลวงตา แล้วก็เนื้อหาสาระ สาระธรรมของหลวงตาที่ท่าน ได้ เทศนาว่าการเอาไว้ เดี๋ยวนี้หลวงพ่อเองกำลังรวบรวมนะส่งไปให้ท่านพระอาจารย์ดิกที่เป็นลูกศิษย์ที่เป็นฝรั่ง ที่ท่านแปลประวัติหลวงปู่มั่น แปลปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐานนะแปลหนังสือหลายเล่ม เป็นที่ยอมรับกันเพราะท่านเป็นคนละเอียดนะ ก็ให้ท่านกำลังแปลอยู่ในเมื่อแปลเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะได้นำธรรมคำสอนเหล่านั้นล่ะเข้ามาไว้ในพิพิธภัณฑ์ เป็นธรรมเทศนาของหลวงตาแต่เป็น พิพิธภัณฑ์นี่จะมีเป็นภาษาสามภาษานะลูกหลานนะ หนึ่งภาษาไทยคือองค์หลวงตาที่แปล สองภาษาอังกฤษอย่างที่ให้หลวงพ่อดิกแปลเนี่ย สามภาษาจีน เดี๋ยวนี้คนจีนทั้งหลายกำลัง เหมือนกับพึ่งแตกลังไปต่างประเทศเพราะเขาเป็นมีคนมากนะ แล้วก็มาในเมืองไทยก็ไม่ใช่น้อยนะ นะก็ควรจะมีภาษาจีนด้วยอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของหลวงตา เพราะนั้นพิพิธภัณฑ์ของหลวงตาจะมีสามภาษานะลูกหลานเนอะ นี่แหละนะว่าค่าใช้จงค่าใช้จ่ายมีไหมมียังไม่เสร็จนะยังไม่จบนะ กำลัง รวบรวมขอจากศรัทธาญาติโยมพี่น้องลูกหลานผู้มีศรัทธานะ ถ้าไม่มีศรัทธาเราอย่ามายุ่งอย่ามาเกี่ยวอย่ามาใกล้ อย่างที่ปลัดนิคมพูดนะ ถ้าว่าพ่อแม่ผู้ ปู่ย่าตายายใดก็ตามที่มาสร้างเจดีย์จะไม่รับเลี้ยงจะไม่รับดู โอ้จักจะเกินไปลูกหลานคนนั้นแต่เหมือนคงจะไม่ได้รับธรรมคำสอนจากองค์หลวงตา คงจะลำลึกถึงพระคุณพระคุณของหลวงตาไม่ได้เลยนะ ก็ไม่เป็นไรแต่คนประเภทเช่นนั้น หนีให้ห่างหลวงพ่อบอกอย่าเข้ามาใกล้ เราต้องการผู้มีศรัทธาเท่านั้นที่จะมาสร้างพระเจดีย์ของหลวงตา จะเป็นใครก็ตาม จะท่านผู้ใดก็ตาม ถ้าไม่มีศรัทธาอย่าเข้ามายุ่ง เกี่ยวกับเจดีย์หลวงตา และจะมากระแนะกระแหนอีกต่างหาก อย่ามาพูดกระล่ำกระเลอีกต่างหากอย่ามาดูถูกเหยียดหยามอีกต่างหากให้หนีให้ห่าง เออ มาดูมาใกล้ทำไม เมื่อสร้างเสร็จแล้วไม่ต้องเข้ามากราบ มากราบทำไมเมื่อไม่มีศรัทธา เมื่อไม่มาร่วมการสร้างบุญสร้างกุศลอย่ามากราบนะ ถ้าตัวเองไม่มีศรัทธาที่จะมาทำไม มองก็ไม่ให้มองอีกต่างหาก มองทำไม เพราะตัวเองไม่มีศรัทธา หลวงพ่อว่างั้นนะลูกหลานนะให้ฟังเอาไว้นะ ในเมื่อเขาแข็งอย่างนั้นเราก็ต้องแข็งอีกเหมือนกันนะ หลวงตาไม่ใช่ฟุตบอลนะจะมาเขี่ยเล่นไม่ได้นะ หลวงตาเนี่ยเป็นพ่อของเราเป็นพ่อของหลวงพ่อหลวงพ่อให้ความรักเคารพในองค์หลวงตาหลวงตาเชื่อมั่นหลวงพ่อเชื่อมั่นว่าหลวงตาคือพระอรหันต์ ทำอะไรทำสุดขีดสุดความสามารถ เห็นไหมการหลวงพ่อทั้ง ทุ่มทั้งการเงินด้วยทั้งทุกอย่างทุกอย่างทุ่มเพื่อหลวงตา ขนาดกล้วยในสวนหลวงพ่อก็ยังขนมาให้เป็นรถเป็นรถเนี่ยถามท่านปลัดดูสิ รถปิกอัพบางทีล้นรถปิกอัพอีกต่างหากได้ใส่รถหกล้อมา เลี้ยงคนเลี้ยงพนักงาน เลี้ยงผู้มาผู้มาเกี่ยวข้องนะหลวงพ่อทุ่มทุกอย่างเพื่อเจดีย์หลวงตานะเพื่อจะให้เลี้ยวหลวงตาเจดีย์หลวงตาแล้วเสร็จนะแต่เมื่อหลวงตาแล้วเสร็จหลวงพ่อก็หมดภาระนะ เออก็วางภาระนะ แต่เดี๋ยวนี้กำลังขมักเขม้นกำลังรวบรวมหาจตุปัจจัยอยู่นะศรัทธาญาติโยมนะ แล้วก็เนี่ยวันนี้ก็ได้มา ที่วัด รวมธรรมอำเภอเพ็ญวัด ท่านหลวงพ่อท่านรัตนะนะ แต่มาออกมาแต่เมื่อวานนะลูกหลาน เมื่อวานนี่ก็มา ประชุมเพลิง โยมเฒ่าแก่กิมกายคุณธเนศเอียสกุล ที่ท่านมรณะเมื่อวันที่สี่แล้วก็ได้นำ ศพของท่านขึ้นมาที่หนองคายแล้วก็มาประชุมเพลิงเมื่อวานนี้วันที่สิบสี่ หลวงพ่อก็ได้มานะตั้งที่ วันที่สิบสี่ก็อย่างเดียวสงกรานต์อย่างที่ว่านะนะเมษาหกสองเนี่ย คนก็โอ้โห ก็มากอยู่แต่ว่าตามที่จริง หลวงพ่อไม่อยากจะออกจากวัดหรอก แต่หากว่า ท่านเป็นผู้มีพระคุณรู้จัก ท่านเป็นผู้มีอุปการะคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาของเราตั้งแต่หลวงปู่เทศท่านก็สร้างเจดีย์ หลวงปู่เหรียญหลวงปู่สิงห์ทองหลวงปู่สุพัฒน์ที่ตกเครื่องบินหลวงปู่บุญมาท่านสร้างเจดีย์ถวายหมด ในช่างของท่านทั้งหมด แล้วก็ร่วมสมทบมากมายเรื่องเจดีย์ต่างๆแล้วก็ส่งอาหารถวายภัตตาหารพระสงฆ์แต่ละปีก่อนเข้าพรรษาเนี่ยก็หลายทุกวัดหลายหลายสิบวัดนะหลวงพ่อได้รับทุกปี เพราะนั้นพระคุณของโยมกิมกายเนี่ย อายุของท่านก็แปดสิบเกือบจะเก้าสิบปีนะขาดหน่อยหนึ่งไม่ถึงเก้าสิบปี วันนี้ท่านก็ได้จากไปผมหลวงพ่อจึงได้ออกมา ร่วมในงานของท่านถือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ เป็นญาติศรัทธาญาติโยมผู้ใหญ่ ที่พวกเราได้ไปกราบเจดีย์หลวงปู่ขาวกันนั้นนะโยมกิมกายนะเป็นคนสร้างนะศรัทธาญาติโยมนะ มีหลายแห่งเนาะ หลวงปู่บัวด้วยหลวงปู่อ่อนด้วยเออ ครูบาอาจารย์รุ่นเก่านะ เออแล้วก็พร้อมกันพอ ไปงานเสร็จแล้วหลวงพ่อก็แวะมาพักที่นี่ พอแวะที่นี่เสร็จแล้วหลวงพ่อจะได้ลงไปวัดท่านหลวงพ่อโสภานะอาจารย์โสภา ที่วังน้ำเขียววันนี้ เพราะว่าท่านจะได้สมโภชฉลองเจดีย์ใหญ่ ที่ท่านสร้างมาหลายร้อยล้านนะ ถ้าหลวงพ่อไม่ลงไปก็ยังไงยังไงก็เหมือนกับหลวงพ่อเนี่ย ไม่ให้ความร่วมมือใส่ใจแต่ตามที่จริงหลวงพ่อใส่ใจเยอะแล้วล่ะ จตุปัจจัยหลวงพ่อก็เคยไปสมทบกับท่านที่ไปแวะคราวนั้นหลวงพ่อไปถวายท่านหนึ่งแสนนะ ร่วมกับเจดีย์เห็นว่าท่าน ก็ยังพอเป็นไปได้ไม่มีปัญหา หลวงพ่อก็เร่งทางเจดีย์หลวงตานะ หลวงพ่อก็ถวายท่าน จากนั้นบัดนี้เจดีย์ของท่านแล้วเสร็จแล้วนะ หลวงพ่อก็คงจะได้ลงไปสวบลงไป พอจากนั้นขึ้นมาอีกเท่าแก่สมหมาย ร้อยเอ็ดที่สร้างเจดีย์ของหลวงตา ท่านเจดีย์หลวงตามีปัญหาเกี่ยวกับเพดาน มันเจดีย์มันลักษณะมันรั่วลักษณะอย่างนั้นแหละ ท่านก็มาซ่อมพอซ่อมเสร็จแล้วก็นิมนต์ครูบาอาจารย์สวดมุสวดมนต์เย็นวันที่สิบ หก เย็น คงจะมีหลวงปู่แบน หลวงปู่แบนหลวงปู่ทุยจะมั่งเข้าไปหลวงพ่อก็คงจะ ขึ้นมาจากนู่นก็คงจะมาแวะที่เจดีย์ของเฒ่าแก่สมหมาย วันที่สิบหก นะ ทะเลถลายก็คงจะกลับมาถึงวัดก็คงจะเป็นวันที่สิบเจ็ดนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ สิบสิบเจ็ดหลวงพ่อคงจะมาถึงวัดนะ นี่แหละ สาธารณกิจและว่ากิจของสงฆ์ที่หลวงพ่อ ได้ออกมา ดำเนินการ ให้ลูกหลานทั้งหลายได้ฟังนะ แล้วก็ ขอให้ลูกหลานทุกคนนะฟังอย่างเจดีย์ของหลวงตาโค้งมาที่เจดีย์หลวงตาอีกเพราะหลวงพ่อใส่ใจนะ อีกไม่นานนะลูกหลานนะวันที่สิบเจ็ดมิถุนาหกสาม เจดีย์หลวงตาจะแล้วเสร็จทุกอย่างนะ และก็พร้อมๆกัน พระองค์เจ้าสิริภาอย่างที่ท่านปลัดได้พูดท่านก็จะมาประชุม หารือเกี่ยวกับ ตกแต่งภายในนะวันที่ยี่สิบสี่นะยี่สิบสี่เดือนนี้นะ เมษาเนี่ยนะ แต่ก็จดหมายอีกมาอีกฉบับหนึ่งอีก มาถึงแต่หลวงพ่อไม่เห็นดอกจดหมายฉบับนั้นแต่คุณชัยเขาพูดว่าคณะ เลราชเลขาของทูลกระหม่อมฟ้าหญิง ท่านว่า พระพุทธรูปที่จะหล่อที่วัดป่าบ้านตาด พร้อมกับองค์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ประมาณกลางเดือนพฤษภาเนี่ย แต่ท่านยังไม่ได้กำหนดวันนะเพียงแต่ว่ากลางเดือนพฤษภา พระองค์ท่านจะเสด็จท่านว่าท่านจะเสด็จเห็นไหม ขนาดช่วงท่านทรงประชวรอยู่นะ ท่านยังมีน้ำใจอย่างสุดซึ้งเลย ที่จะทำพระเจดีย์ของหลวงตาสุดจนสุดความ สุดอกสุดใจของแต่ละท่านแต่ละคนพระองค์ท่านสุดอกสุดพระ สุดอกสุดพระทัยของพระองค์เหมือนกันพวกเราก็สุดอกสุดใจเหมือนกันที่สร้างพระเจดีย์เพราะนั้น ผู้มีศรัทธา ที่หลวงตาเป็นผู้มีอุปการะคุณเมื่อหลวงตายังทรงธาตุขันธ์อยู่ หลวงตาสงเคราะห์ใครบ้าง ทางด้านวัตถุเลิกได้ไหม สงเคราะห์ธรรมธรรมเทศนาแนะนำสั่งสอนบอกกล่าว พวกเราระลึกได้ไหม ถ้าระลึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าคนระลึกไม่ได้แปลว่า ทางที่ท่านให้ อาหารการบริโภคให้อยู่ให้กินจนพอแรงระลึกถึงท่านไม่ได้ไม่เป็นไร แปลว่าเป็นผู้มีไม่ ไม่ใช่ระลึกถึงบุญคุณไม่ได้ ผู้ระลึกถึงบุญคุณได้เนี่ยท่านเป็นบุพการีบุคคลผู้มีอุปการะก่อน เราควรจะแสดงความกตัญญูกตเวทิตาอย่างไรเป็นหน้าที่ของศิษย์ ลูกหลานทั้งหลายถ้าลูกหลานทั้งหลายลูกศิษย์ทั้งหลายคิดไม่ได้ไม่เป็นไร หลวงพ่อว่ากันนะ แต่หลวงพ่อนี่คิดได้ระลึกได้ว่าหลวงตาเป็นผู้มีพระคุณอย่างมากสำหรับหลวงพ่อนะเพราะนั้นหลวงพ่อจึงได้ ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง อย่างลูกหลานทั้งหลายได้เห็นเนี่ยไปที่ไหนก็พูด แต่ลูกหลานทั้งหลายเห็นได้เคยได้ยินไหม องค์ไหนบ้างพูดอย่างหลวงพ่อเนี่ยไปเถอะไปวัดไหนก็วัดเถอะเคยได้ยินไหมไม่ได้ยิน พอได้ยินพอเห็นไร ท่านอาจจะลึกอยู่แต่ลึกระลึกในใจของท่านนะไม่ได้ออกพูดออกแต่หลวงพ่อเนี่ยทั้งกายทั้งใจด้วยนะทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจด้วยระลึกถึงบุญคุณของหลวงตานะ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ถ้าพูดถึงเรื่องเจดีย์หลวงตาเนี่ยก็เนี่ย เป็นแนวความคิด เออ เออออกมาจากจิตใจด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะให้ลูกหลานศรัทธาญาติโยมได้ฟัง แต่ก็คอยคอยฟังแล้วมันขาดเหลือตรงไหนถ้ามันพอหลวงพ่อก็บอกนะพออย่างพระพุทธรูปนี่พอแล้วนะลูกหลานนะ เออถ้าจะใครจะทำอีกก็ไม่เป็นไรได้เพิ่มเข้ามาอีก เออเพราะยังมีแท่นหรืออะไรมันมามีอีก แต่เรื่องใจให้หนักใจเรื่องค่าหล่อนะเพียงพอ สิบสามล้านแต่ยังปัจจัยนะยังไม่เข้าบัญชีนะ แต่เป็นบุคคลที่บอกออกมา เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือคิดว่าไม่มีปัญหานะ แต่เรื่องพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์หกสิบห้าล้านตอนนั้นได้สิบกว่าล้านนะยังเหลืออยู่ยังขาดอยู่ตรงนั้นนะ ถ้าว่าผู้มีศรัทธากันนะให้คอยฟัง จะทำบุญได้ที่ไหนหลวงพ่อ โทรไปธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบ้านผือ โลตัส โลตัสบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี บอกว่าบัญชี ร่วมสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ของหลวงตาตกแต่งภายในพิพิธภัณฑ์ ธรรมเจดีย์ของหลวงตาเนี่ยเลขบัญชีเท่าไหร่ ผู้จัดการเขาจะรีบบอกทันทีเพราะว่าบัญชีอยู่กับเขานะให้พวกเราถามได้เลย เราถาม อย่างอื่นเราถามได้ทั้งวี่ทั้งวันถามที่จะสร้างบุญสร้างกุศลถามเท่านี้ไม่ได้แล้ว ถ้าไม่ได้ขนาดนี้ก็โง่เกินไปเราหลวงพ่อว่านะมันต้องเอาฉลาดความเข้ามาหาตัวเองนะลูกหลานนะ รู้จักทางบุญสร้างบุญสร้างกุศลหาทางหาความฉลาดเข้าตนเองบ้างนะโทรไปถามเขาเลยเขาจะบอกให้ แต่แม่ผู้จัดการสุเทพ ไม่
โทรโทรถามได้ครับ
ฮะ
โทรถามได้ตลอดครับ
แน่โทรถามได้ว่างั้นนะบ่แม่นหลวงพ่อบอกเด่นเลย เออในผู้จัดการได้เนี่ย เอาละพรในบัดนี้นะหลวงพ่อบอกนะเด้ ยะถาวาริวังอาปูราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยถามณิโชติระโส ยถา วินาศตุมาเต ภาวัตวันตารายโย สุขี โยโก ภาวะ ภิวันทนาสิ ลิสานิ จังว ทาปาจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ทานติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะ โด คาโลคาพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต สายสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิ ริงอายุเจวันโนจาโภคังวุฒิจยสวาน สาตาวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังรักขันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธา
นุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปะโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา